ช่วงนี้ไทยรัฐทีวีพาคุณผู้ชมไปสำรวจเส้นทางการหนีภัยจากคลื่นยักษ์สึนามินะครับที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เส้นทางไหนบ้างที่สามารถใช้หลบหนียามเกิดภัยอันตรายได้อย่างปลอดภัยติดตามจากรายงานของคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ครับ
เมื่อ 10 ปีก่อนครับบริเวณอ่าวโต๊ะดารัมหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ถูกคลื่นยักษ์สึนามิสูงกว่า 3 เมตรพัดถล่มจนพังราบเป็นหน้ากอง หากวันนี้ครับคลื่นยักษ์สึนามิหวนกลับมาอีกครั้งจะมีเส้นทางไหนบ้างที่จะหลบหนีได้อย่างปลอดภัยเส้นทางแรกที่จะพาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันก็คือบริเวณจากอ่าวโต๊ะดาลัมไปยังหอหลบภัยสึนามิ
จากอ่าวโต๊ะดารัมหรือโละดารัมใช้เส้นทางที่ 3 ซอยสลินกี้บาร์ที่อยู่บริเวณกึ่งกลางอ่าวระยะทางประมาณ 300 เมตรไปถึงหอหลบภัยสึนามิโดยเส้นทางนี้ต้องเดินบนถนนที่มีความกว้างประมาณ 3 เมตรแต่พบว่าป้ายหนีคลื่นยักษ์ถูกกลุ่มวัยรุ่นนำสติ๊กเกอร์มาปิดทับไว้ด้วยขณะที่สองข้างทางรายล้อมไปด้วยสิ่งปลูกสร้างทั้งร้านค้าบาร์เบียร์รีสอร์ทและโรงแรม เดินมาถึง3แยกตามป้ายบอกเส้นทางจุดนี้มีนักท่องเที่ยวเดินไปมาแออัดและมีโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหารสร้างลุกล้ำกีดขวางทางถนนเป็นระยะระยะ เส้นทางหนีคลื่นยักษ์บนเกาะพีพีมีทั้งหมด 11 เส้นทางที่สามารถใช้หลบหนีได้อย่างปลอดภัยแต่ขณะนี้เหลือ 10 เส้นทางเท่านั้นที่ยังใช้ได้จริงโดยเส้นทางที่พาท่านผู้ชมไปนั้นคือเส้นทางที่ 3 ซอยสลินกี้บาร์ ขณะที่เส้นทางที่ 1 อยู่บริเวณตลาดสดให้วิ่งขึ้นเขาถึงจะปลอดภัยเส้นทางที่ 2 ซอยโรงแรมธราอินให้วิ่งเข้าเขตปลอดภัยเส้นทางที่ 4 ซันพาวเวอร์บาร์วิ่งขึ้นเขาเส้นทางที่ 5 อ่าวต้นไทรพีพีโฮเทลวิ่งเข้าเขตปลอดภัยเส้นทางที่ 6 สถานีตำรวจภูธรเกาะพีพีให้วิ่งขึ้นเขาเส้นทางที่ 7 ซอยบังกะโลแซนซีวิ่งขึ้นเขาเส้นทางที่ 8 โรงพยาบาลเกาะพีพีวิ่งขึ้นเขาเส้นทางที่ 9 ช่องเขาให้วิ่งขึ้นเขาและเส้นทางที่ 10 อ่าวโลดารามช่องเขาบังกะโลวิ่งขึ้นเขาเช่นกัน กลับมาที่บริเวณ3แยกกันต่อให้เลี้ยวซ้ายตามป้ายเดินตรงไปเรื่อยๆแต่เส้นนี้กลับไม่ใช่ถนนปกติแต่เป็นถนนลูกรังมีน้ำขังและโคลนตลอดทางความกว้างของถนนไม่ถึง3เมตรเพราะอยู่ระหว่างการปรับปรุงจึงต้องใช้ความระมัดระวังในการเดิน ตรงไปเรื่อยๆก็พบกับ3แยกให้เลี้ยวซ้ายแต่สองฝากฝั่งก็ยังคงเต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้างเช่นเดิมหากเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเกาะพีพีเป็นครั้งแรกอาจจะงงและไปต่อไม่ถูกว่าทางไหนคือเส้นทางหนีได้
ขณะที่ผมเดินมาได้สักระยะหนึ่งนะครับกลับไม่พบป้ายบอกเส้นทางหนีคลื่นยักษ์สึนามิมีหนทางเดียวครับที่จะสามารถหนีได้อย่างปลอดภัยนั่นก็คือการสอบถามจากชาวบ้านในพื้นที่ พี่ครับ ไปหอหลบภัยสึนามิไปทางไหนครับ
ไปทางนี้ครับ
ไปทางนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
ระหว่างทางสังเกตเห็นว่าไม่มีป้ายบอกทางแม้แต่ป้ายเดียวได้เพียงเดินตรงไปเรื่อยๆหวังได้แค่เจอหอหลบภัยอยู่ข้างหน้าขณะที่ถนนก็แคบลงสองข้างทางก็มีคนงานเข็นรถไปมานักท่องเที่ยวเดินเต็มถนนข้างทางสร้างรั้วไม้ไว้บังสายตา เดินมาได้ไม่กี่นาทีผมก็พบกับอาคารหลบภัยสึนามิขนาดใหญ่สูง2ชั้นแต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆกลับเห็นอุปกรณ์ก่อสร้างวางเต็มลานด้านล่างแถมมีแรงงานชาวเมียนมายึดชั้น2ของอาคารที่ไว้หลบภัยเป็นที่นอนอันแสนสบายไร้หน่วยงานรัฐเข้ามาดูแลรักษา โดยตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปลายทางใช้เวลาในการเดินไปทั้งหมดประมาณ5นาที
ขณะนี้ผมยืนอยู่บนหอหลบภัยสึนามิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่จุดแรกที่เราเดินเท้ามาตั้งแต่อ่าวโละดาลัมจนถึงหอหลบภัยสึนามิแม้ระยะทางจะไม่ไกลนะครับแต่อุปสรรคปัญหาที่เราเจอนั่นก็คือระหว่างทางมีการก่อสร้างสิ่งของที่กีดขวางทางเดินผู้คนจอแจรวมไปถึงป้ายบอกทางที่ไม่ชัดเจนและที่สำคัญนะครับนั่นก็คือหอหลบภัยสึนามิที่มีชาวเมียนมาเข้ามาอยู่อาศัยจนทำให้อาคารแห่งนี้นั้นชำรุดทรุดโทรม หากเกิดคลื่นสึนามิอีกครั้งหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่จะรับมือกับปัญหานี้ได้หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน